วิดีโอนี้ไม่ได้มารีวิวรองเท้านะครับ แต่ว่าจะมารีวิวสิ่งที่อยู่ในรองเท้านั่นก็คือ พื้นรองเท้ารุ่น Action Plus ของแบรนด์ SIDAS ครับ วิดีโอนี้นะฮะ สปอนเซอร์โดย SIDAS Thailand นะครับ ก็ต้องขอบคุณร้าน InsoX ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ได้ใช้ พื้นรองเท้าที่ได้ใส่ อยู่ในรองเท้าคู่นี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Action Plus นะครับก็เปลี่ยนพื้นเดิมออกแล้วก็เอาพื้นใหม่ใส่เข้าไปแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนนิดนึงก็คือ เราก็ต้องวัดขนาดของเก่าแล้วก็เอากรรไกรตัดให้มันเข้ารูปของเก่าแล้วก็ยัดเข้าไปในรองเท้านะฮะแต่ปัญหานึงที่ผมเจอเวลาไปใส่ในพื้นรองเท้า คู่นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยัดยากนิดนึงเพราะว่ารูปแบบของพื้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วมันก็จะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยนะฮะมันเป็นคาร์บอนนะฮะแล้วพอมันเป็นคาร์บอนมันเลยแข็ง เวลาเราจะยัดเข้าไปเนี่ยก็ต้องออกแรงนิดนึง ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปซื้อที่ร้านเขาเนี่ยเขาก็มีบริการอบให้มันเข้ากับรูปเท้าได้นะครับ ก็เป็นบริการที่ผมว่า อีกขั้นหนึ่งของ Insole นะครับ นี่ก็คือร่องรอยของการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็ หลุดไปเรียบร้อยแล้ว ฟีลลิ่งหลังจากการใช้งานเนี่ยผมว่านะ ต้องสารภาพตรงนี้เลยนะว่าพอตอนที่เปลี่ยนเอาแผ่นใหม่ใส่เข้าไปแทนแผ่นเก่าเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ รู้สึกอย่างเดียวคือ มันนูนๆที่อุ้งเท้านะฮะ นอกนั้นก็แบบ ไม่มีอะไรต่างจากของเดิมอะแล้วเราคิดหนักแล้วตอนนั้นนะว่าแบบเอาของเข้ามาแล้วแล้วเราจะรีวิวออกมายังไงดีว่าถ้าเราใส่แล้วเราไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย แต่รอดตายครับพูดจริงๆเลยว่าพอเอาไปลงสนามแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนความรู้สึก ของผมไปเลยว่าแผ่น insole ที่มีเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันทำให้สไตล์การเล่นของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยจริงๆ รู้สึกว่ามันทำให้เรา active ขึ้น คือชื่อมันก็บอกนะว่าเป็น Action Plus นะฮะ มันก็เป็นกีฬาที่แบบว่าใช้เขาเรียกว่าใช้การเคลื่อนไหวเยอะนะครับ พวกแบด พวกบาส พวกวอลเล่อะไรพวกนี้นะฮะ คุณภาพของมันเนี่ยไม่เกินเลยจากที่เขาพูดเลย ข้อดีของแผ่นเนี่ยที่ผมได้ชอบมากๆเลยคือมันแข็ง ความแข็งของมันเนี่ย ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเล่นหรือว่าทำให้เจ็บเท้าอะไรนะฮะ แต่ความแข็งของมันเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถกระโดดตบได้สูงขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าพอมันลงมาเนี่ย จังหวะที่จะขึ้นไปได้อีกทีนึงเนี่ยไม่มีความแบบว่าลงไปแล้วมันย้วยนะฮะ พอมันลงไปแล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะเด้งขึ้นมาอีกรอบนึงเลย ถ้าพูดถึงเรื่อง support เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้เป็นตัว support ที่แบบว่าถ้าใครมีปัญหารองช้ำหรือว่าปัญหาแบบเจ็บส้นอะไรอย่างเงี้ย คือ มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่มันต้องการแผ่นที่ support นะครับ เพราะว่าแผ่นตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าใครที่อยากได้ performance ในเกมการเล่นเนี่ย ควรจะไปเอาตัวนี้แต่ว่าถ้าอยากจะได้แบบการ support เนี่ย Insole X เนี่ยทางร้านที่ส่งแผ่นนี้มาให้เนี่ยก็จะมีของ SIDAS หลายรุ่นนะครับที่คอย support ตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของเกมการเล่นที่มันจะดุดันมากขึ้น ก็คือพอใส่ไปแล้วนะอยากจะลงไปเล่นเลยนะครับเพราะว่ามัน feeling เท้ามันดีนะฮะมันเป็นเหมือนเครื่องปรุงที่ทำให้อาหารเนี่ยกลมกล่อมขึ้นนะครับ ราคาขายของ Insole ตัวนี้ 2,990 บาท ถ้าใครอยากจะหา insole เพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการเล่น เพื่อเพิ่มพลังในการเล่น เพื่ออัปเกรด performance ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด แต่ถ้าใครอยากจะหา insole มาเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยลดอาการบาดเจ็บ หรือว่าลดอาการที่เคยเป็นอยู่เนี่ย ผมอยากให้ลองไปดูรุ่นอื่น หรือว่าถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ไปที่ร้าน Walking Habit นะครับ อยู่ที่ Villa Market K Village นะครับ ไปให้ร้านเขาแนะนำเลยดีกว่า ยิ่งกว่านั้นนะฮะ มันสามารถสั่ง custom ให้เข้ากับสรีระของตัวเองได้ด้วย อันนี้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่รู้สึกว่าเวลาตัวเองเล่นกีฬาแล้วเกิดอาการบาดเจ็บนะฮะ ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่า น่าจะตอบโจทย์มากกว่า แต่สำหรับตัว Action Plus ที่ผมได้ใช้เนี่ย มันเน้น performance แบบสุดๆเลย ถ้าใครอยากจะตีดีขึ้น ใครรู้สึกว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรให้อัพแล้ว ไม้ก็เป็นรุ่นท็อปแล้ว รองเท้าก็เป็นรุ่นท็อปแล้ว แผ่นรองเท้าอันเนี้ยห้ามขาดเลยฮะ ลองดูได้เลย ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม ยังไงก็ตีแบดให้สนุกนะครับ ช่วงนี้สนามแบดยุงเยอะนะครับ อย่าลืมทายากันยุงด้วยนะครับ ไข้เลือดออกน่ากลัวมากนะครับ สวัสดีครับ เวลาที่คนเห็นรองเท้าของผมคู่นี้นะก็จะถามว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะฮะ มันเป็นรุ่น 65Z3 นะครับ จริงๆตัวนี้ก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีส้มให้มันเข้ากับสีของรองเท้านะฮะ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่นักกีฬาใช้กันเยอะมาก เมื่อก่อนก็จะเห็นเป็นสีดำ ตอนนี้เนี่ยสีเนี้ยตามรายการแข่งขันใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะเห็นนักกีฬาใช้กันเยอะมากขึ้น